The Midnight Bus สามเจ็ดห้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Last Bus to Fragrant Hill เป็นตำนานเมืองอันน่าสะพรึงกลัวในประเทศจีน ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่าได้มีพื้นฐานมาจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงๆเมื่อหลายสิบปีก่อน เป็นเรื่องราวของรถบัสคันสุดท้ายที่วิ่งอยู่เป็นประจำในเวลาเที่ยงคืน และชะตากรรมอันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นบนรถคันนั้น โดยเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีน ในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิด ซึ่งก็เหมือนว่ากำลังจะเกิดพายุขึ้นอีกด้วย ในเวลาเที่ยงคืน รถโดยสารสาย สามเจ็ดห้า ซึ่งเป็นรถบัสเที่ยวสุดท้ายของคืนนี้ โดยมีจุดหมายปลายทางคือเซี่ยงซานหรือฟราเกนฮิลครับ ก็ได้มาถึงสถานีขนส่งหยวนมิงฮวนเพื่อรับผู้โดยสาร เมื่อประตูเปิดออก ผู้โดยสารสี่คนก็ทยอยขึ้นไปบนรถ โดยประกอบไปด้วยหญิงชราหนึ่งคน แต่บางที่ก็บอกว่าเป็นชายชรานะครับ ต่อมาก็เป็นคู่รักวัยหนุ่มสาวและชายหนุ่มอีกหนึ่งคน โดยคู่รักวัยหนุ่มสาวได้เลือกนั่งอยู่ด้านหน้าถัดจากคนขับ ส่วนหญิงชราและชายหนุ่มอีกคนก็ได้นั่งอยู่อีกด้านของรถบัสข้างประตู ซึ่งบนรถบัสนอกจากผู้โดยสารทั้งสี่คนก็จะมีเพียงแค่คนขับและพนักงานเก็บตั๋วที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นครับ หลังจากที่ผู้โดยสารขึ้นมาทั้งหมด รถก็ได้เคลื่อนตัวออกจากสถานีท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวจัดและมีลมพัดแรง รถบัสก็ได้แล่นไปเรื่อยๆตามทางที่บรรยากาศโดยรอบค่อนข้างจะเงียบสงบครับ มีแสงไฟสลัวๆจากไฟข้างทางเพียงไม่กี่ดวง บนท้องถนนไม่มียานพาหนะอื่นๆเลยนอกจากรถบัสคันนี้ และแล้วเมื่อผ่านไปสักพัก คนขับก็สังเกตเห็นเงาสองเงา พยายามโบกรถอยู่ข้างถนน ซึ่งตรงจุดนั้นไม่ใช่ป้ายรถเมล์ครับ แต่คนขับเห็นว่านี่ก็ดึกมากแล้ว และรถบัสคันนี้ก็เป็นคันสุดท้าย เขาจึงเลือกที่จะหยุดรถ และเปิดประตูให้กับผู้โดยสารครับ ปรากฏเป็นชายสามคน โดยชายสองคนคอยประคองชายคนที่สามไว้ระหว่างพวกเขา หรือประมาณว่าหิ้วปีกนั่นแหละครับ พวกเขาขึ้นรถมาทางประตูด้านหลัง และก็เลือกนั่งเบาะหลังสุด ซึ่งชายที่อยู่ตรงกลางสภาพดูเหมือนจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ และเอาแต่ก้มหัวอยู่ตลอดจนไม่มีใครสามารถมองเห็นหน้าเขาได้ครับ ทั้งสามคนแต่งกายด้วยชุดจีนโบราณจากราชวงศ์ชิงที่ดูซีดๆหมองๆ ไว้ผมยาวรุงรัง บนใบหน้าของพวกเขาค่อนข้างที่จะขาวซีดผิดปกติเหมือนไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยง แล้วชายทั้งสามก็ไม่พูดจาอะไรเลยสักคำ ซึ่งมันก็แน่นอนครับ ผู้โดยสารคนอื่นๆบนรถบัสต่างก็หวาดกลัวและมองหน้ากันอย่างประหม่า แล้วก็เหมือนจะมีแต่คนขับที่ไม่ได้เอะใจอะไรเลย พร้อมกับออกรถไปตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พนักงานเก็บตั๋วก็พยายามปลอบใจผู้โดยสารทุกคนบนรถ โดยพูดว่าอย่ากลัวเลย พวกเขาอาจจะเป็นนักแสดงที่ถ่ายละครย้อนยุคแถวๆนี้ พอหลังเลิกงานก็ไปดื่มสังสรรค์อาจจะเมาและลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้ แล้วมันก็เป็นผลครับ เพราะดูเหมือนว่าจะทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆเบาใจลงไปได้ แต่นั่นไม่ใช่กับหญิงชราครับ ที่เหมือนว่าเธอจะไม่ได้คิดแบบนั้น และยังคงรู้สึกหวาดระแวง พร้อมกับหันไปมองเพื่อนร่วมทางแปลกหน้าอีกสามคนที่นั่งอยู่ด้านหลังรถบัส ที่ทั้งหมดต่างก็สนใจแต่เรื่องของตัวเอง ไม่ได้สนท่าทีของหญิงชรา และก็ไม่มีใครพูดอะไรเลยสักคำ จากนั้นบรรยากาศบนรถก็เงียบสงัดหนักกว่าเดิม มีแค่เสียงเครื่องยนต์ เสียงลมจากข้างนอกหน้าต่างเท่านั้นครับ หลังจากผ่านไป สามสี่ ป้าย คู่รักวัยหนุ่มสาวก็ลงจากรถบัสไป แล้วคนขับรถบัสกับพนักงานเก็บตั๋วหญิงก็คุยอะไรกันบางอย่าง และหัวเราะกันคิกคักคิกคัก ทำให้หญิงชราที่รู้สึกใจคอไม่ดีอยู่แล้ว ยิ่งทำให้เธอหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ จากนั้นไม่นานหญิงชราก็ได้กระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คนบนรถต้องรู้สึกงุนงง โดยการที่เธอกระโดดลุกขึ้นยืนและโจมตีชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงหน้า ซึ่งเธอก็ได้ตะโกนโวกเวกโวยวายบอกว่าชายหนุ่มเป็นหัวขโมยที่ได้ขโมยเอากระเป๋าสตางค์เธอไป ซึ่งเมื่อชายหนุ่มถูกกล่าวหาแบบนั้นก็รีบลุกขึ้นยืนและทะเลาะกับเธอยกใหญ่ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครยอมใคร กระทั่งหญิงชราได้กระชากคอเสื้อของชายหนุ่ม และบอกให้คนขับจอดรถให้พวกเขาลงที่ป้ายถัดไป เพื่อที่เธอจะได้พาตัวเขาไปที่สถานีตำรวจ ชายหนุ่มก็พูดไม่ออกไม่รู้จะเถียงเธอต่อยังไง แต่ก็ตกลงที่จะไปสถานีตำรวจกับหญิงชราเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เมื่อรถบัสอยู่ที่ป้ายถัดมา หญิงชราก็ลากชายหนุ่มลงมาจากรถ และรถบัสก็ขับออกไปจนพ้นสายตา จากนั้นหญิงชราก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แล้วชายหนุ่มก็ถามหญิงชราว่า ไหนล่ะ สถานีตำรวจอยู่ที่ไหน หญิงชราก็ตอบว่า ไม่มีหรอกสถานีตำรวจน่ะ แต่ฉันเพิ่งจะช่วยชีวิตคุณไว้ แล้วชายหนุ่มก็ตอบกลับด้วยความงุนงงว่า อะไร คุณช่วยชีวิตผมไว้ยังไง หญิงชราจึงได้บอกกับชายหนุ่มว่า สามคนนั้นเป็นผี โดยตั้งแต่ที่ชายสามคนนั้นได้ขึ้นรถบัสมา ตัวหญิงชราก็รู้สึกแปลกๆพิลึกอะไรบางอย่างกับทั้งสามคน ไม่ว่าจะเป็นทั้งกิริยาท่าทาง ไหนจะแต่งตัวแปลกๆ ในแบบที่คนทั่วไปเขาไม่แต่งกันแน่นอน แถมยังเอาแต่เงียบไม่ยอมพูดจาอะไรอีกด้วย ความสงสัยเลยได้แอบสอดสายตาไปมองอยู่เป็นระยะ และบังเอิญในตอนนั้นมีลมพัดผ่านหน้าต่างเข้ามา แล้วมันก็ได้พัดเอาชายเสื้อคลุมของพวกเขาให้เปิดขึ้น แล้วก็ได้เห็นว่าพวกเขาไม่มีขา เธอจึงกุเรื่องเหตุการณ์ขโมยกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาเพื่อให้ชายหนุ่มลงจากรถบัสกับเธอนั่นเอง ตัดกลับมาที่ชายหนุ่ม เขาได้จ้องมองหญิงชราด้วยความประหลาดใจแล้วเริ่มเหงื่อออก ไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ ต่อมาหญิงชราได้โทรไปแจ้งตำรวจและเล่าสิ่งที่เธอเห็นให้พวกเขาฟัง ซึ่งก็แน่นอนครับ ไม่มีใครเชื่อเรื่องที่พวกเขาเล่าอยู่แล้ว แต่แล้ววันรุ่งขึ้น ทางบริษัทได้ออกแถลงการว่ารถบัสคันสุดท้ายสาย สามเจ็ดห้า มันได้หายไป พร้อมด้วยคนขับและเจ้าหน้าที่ขายตั๋ว ตำรวจได้สืบค้นทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆเลย หลังจากนั้นทางตำรวจได้พยายามติดต่อหญิงชราและชายหนุ่มที่ได้โทรมาแจ้งข่าวก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็เพิกเฉยต่อคำให้การทั้งหมด และก็ตัดสินว่าเขาทั้งสองคนน่าจะป่วยทางจิตพูดจาเลอะเลือน และในคืนนั้นช่องข่าวภาคค่ำของปักกิ่งก็ได้รายงานข่าวเรื่องนี้ครับ ซึ่งหญิงชราและชายหนุ่มเองก็ได้ให้สัมภาษณ์สดทางทีวีเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดด้วย แต่สถานการณ์ทั้งหมดก็ยังคงไม่คลี่คลาย กระทั่งอีกสองวันต่อมา ตำรวจก็พบรถบัสที่หายไปในที่สุดครับ มันจมอยู่ในอ่างเก็บน้ำมียุนที่ห่างออกไปจากฟราเกนฮิลที่เป็นจุดหมายปลายทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ ภายในรถบัสพบศพเน่าเปื่อยอย่างรุนแรงถึงสามศพด้วยกัน ประกอบไปด้วยคนขับรถบัส พนักงานเก็บตั๋ว และชายนิรนามอีกหนึ่งคน ทำให้เกิดเป็นข้อสงสัยว่ารถบัสที่ควรจะวิ่งตามเส้นทางเดิมเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ดันออกนอกเส้นทางและไปจมอยู่ในอ่างเก็บน้ำที่ห่างจากจุดหมายตั้งหนึ่งร้อยกิโลเมตรได้ยังไง แล้วชายปริศนาคนดังกล่าวเป็นใครมาจากไหน นอกจากนี้ครับ ยังมีปริศนาลึกลับหลายอย่างที่ยังไม่คลี่คลายหลังจากการค้นพบรถบัสที่หายไป อย่างแรกเลยก็คือ รถบัสมีน้ำมันไม่เพียงพอที่จะขับไปจนถึงอ่างเก็บน้ำมีหยุ่นได้ และเมื่อตำรวจเปิดถังน้ำมัน กลับพบว่ามีเลือดอยู่เต็มถังแทนที่จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง อย่างที่สอง แม้ว่าศพจะถูกพบเพียงสองวันหลังจากที่พวกเขาหายไปก็ตาม แต่สภาพก็ดูจะเน่าเปื่อยเกินกว่าที่ควรจะเป็น เพราะถ้าถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูร้อน แต่ตามกระบวนการย่อยสลายมันก็ไม่น่าจะเน่าเปื่อยได้เร็วขนาดนั้น ซึ่งเหตุการณ์ที่เล่ามานี้มันเกิดขึ้นในช่วงที่เป็นฤดูหนาวครับ ยิ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ และจากผลการชันสูตรก็ยืนยันว่าไม่มีการปลอมแปลงหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับร่างพวกนั้นอย่างแน่นอนอีกด้วยครับ ปริศนาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตำรวจได้มีการเข้าไปตรวจสอบเทปจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดอย่างเข้มงวด ทุกทางเข้าแต่ละทางที่จะนำไปสู่อ่างเก็บน้ำมียุน แต่มันก็น่าแปลกที่ไม่มีภาพรถบัสถูกบันทึกไว้เลย ความจริงก็คือพวกเขาไม่พบอะไรที่ดูผิดปกติเลยสักนิดครับ เป็นเหตุให้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่สามารถคลี่คลายได้ และถึงแม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนว่าตำนานเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม แต่ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเหตุการณ์อาถรรพ์แปลกๆที่เคยเกิดขึ้นในเมืองนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในกรุงปักกิ่งณตอนนั้นก็เป็นได้ ซึ่งก็มีบางคนได้ออกความเห็นว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่า ความจริงแล้วรถบัส สามเจ็ดห้า คันนี้ ในคืนนั้นไม่ได้มีผีโผล่ออกมาแต่อย่างใด แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้โดยสารชายสามคนที่ขึ้นมาในภายหลัง ชายสองคนที่หิ้วปีกได้ทำการฆาตกรรมชายที่อยู่ตรงกลางไปแล้ว เนื่องจากตอนที่อยู่บนรถเขาก็ดูเหมือนจะไม่มีสติ นั่งคอพับอยู่คนเดียว แล้วอีกสองคนก็แสร้งทำเป็นว่าเมา แล้วต่อมาพอผู้โดยสารลงจากรถไปทั้งหมด ก็ได้ทำการฆาตกรรมคนขับรถบัสและพนักงานเก็บตั๋ว จากนั้นพวกเขาก็ขับรถบัสไปยังสถานที่ห่างไกลจากจุดหมายเพื่อซ่อนอำพรางและก็หลบหนีไป ทำให้ตอนพบรถบัสคันดังกล่าว มีศพอยู่ในรถแค่สามศพเท่านั้นครับ และศพชายนิรนามที่ว่าก็คงเป็นหนึ่งในสามของผู้โดยสารที่ขึ้นมาภายหลังนั่นแหละครับ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่พบบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมคล้ายๆกันเลย จากวันเวลาและสถานที่ที่เกิดเรื่องทำให้เรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นตำนานเมืองที่ได้มีการเล่าต่อๆกันมาหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปครับ แต่ใจความและองค์ประกอบหลักก็ยังคงเหมือนเดิม ซึ่งจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ